ก็มีลูกชายคนโตครับ ชื่อว่าเสน่ห์ ทำงานหามรุ่มหามค่ำ ทำเพื่อครอบครัว เพื่อแม่เพื่อน้อง ไม่ว่างานหนักงานเบาไม่เคยบ่นครับ เวลาที่ท่านผู้ชมรอคอยมาถึงนะครับพระเอกผู้นำทีมงานผู้น้องครับพระเอกสดำดำเสน่ห์ลิเกผิวกา น้องบูม อดิเทพรับบทบาทเป็น เจ้าเสน่ห์ครับ ลูกชายของแม่เฒ่าจำเนียน พี่ชายของเจ้าสนอง ฝากไปด้วยช่วยกันเชียร์ครับพระเอกจากสุพรรณบุรีครับน้องบูม อดิเทพ
อดิเทพรำร้องมาพบพี่น้องนายออกแล้วแฟนจ้า ทุกพ่อปัญญาในดวงใจ ที่ท่านทุกยามให้ความห่วงใย หลายปีนะแม่ ไม่แปรเปลี่ยนไป แสดงที่ใดแรงใจแท้จริง ให้ความนิยมกระผมยังยิ่ง ไม่ทอดไม่ทิ้งได้พึ่งพิง ผูกพัน
ขอบพระคุณเสียงปรบมือครับที่มอบให้กับน้องโบมณีเทพนะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ
พวกเราทั้งหลายต่างมาใกล้ชิดกัน คุณคนเจ้าข้า ทุกคนมีค่า สำคัญ ตลอดเวลาให้สัญญายืนยัน ต่อเติมไมตรีรู้ไหมไม่มีตื้นตัน ตราบชั่วนิรันดร์ไม่มีวันจะลืมประเสริฐเลิศล้ำเราจะดังดำดื่มซึมซาบราบรื่น รักไม่ลืม
น้องเต่าทองครับดาวตลกมากความสามารถก็
เพลงนี
น้องเอ็มเอกพงศ์นะครับ
้
รับใช้ท่านผู้ชมทุกท่าน ด้านหน้าเวที
สนุกสนาน ของทุกท่านปราณีการลุยลูกหลานหนุ่มเมืองสุพรรณบุรี อวยพรส่งผล ให้บุญดลโชคดี มีสุขทุกวันเกินร้อยเท่าพันทวี สมหวังมั่งมีเป็นเศรษฐีเมืองไทย พระเอกตัวดัง มองที่ความรักใคร กล่าวคำเอ่ยใคร มาจากใจ ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านครับที่เป็นแรงเชียร์แรงใจในค่ำคืนวันนี้ครับ ขอบพระคุณผู้ชมหลายๆสถานที่ ทั้งใกล้และไกลด้วยแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับจาก อ่างทองและก็หลายๆสถานที่ครับ เป็นครั้งแรกนะที่น้องบูมเลยเท่แล้วก็น้องแบทฟาลุงได้มาทำการแสดงที่นี่นะครับ
ครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมใจสักคณะหนึ่งครับคิดว่าเป็นลิเกลูกลิเกหลานครับสำหรับพระเอกอดิเทพพระเอกฟ้ารุ่งครับนี่ก็เป็นครั้งแรกครับของการแสดงของทีมงานครับ
ในโลกกว้าง ทาง เกิด ตั้งแต่ กำเนิด
น้องบูมด้านหน้าด้วยนะ
ผมนี้
ขอบคุณครับ
เป็นที่ เห็นหน้า ปราณี เป็นเพียงแม่นี้เพื่อหนุน
ขอบคุณครับขอบพระคุณ รางวัลน้ำใจนะครับของคุณแม่ด้วยนะครับ
ขอบพระคุณนะครับที่มอบ
ครับขอบพระคุณน้ำใจ
รางวัลน้ำใจให้กับน้องโบมอดิเทพนะครับต้องขอประทานอภัยแทนน้องโบมด้วยนะครับช่วงนี้น้องโบมไม่ค่อยสบายนะครับ ปวดหัวนะครับแล้วก็
น้องบูมด้านหน้าด้วย
เป็นไข้หวัดด้วยส่งเสียงแหบแห้งไปบ้างก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับถึงแม้ว่
ครับ
มีรางวัลด้วยนะครับ
า น้องบูม จะไม่ค่อยสบายแต่ทุกการแสดงทุกฉากที่น้องบูมออกไป ก็ไม่เคยทำให้ท่านผู้ชม ผิดหวัง
น้องเอ็มน้องเอ็มด้านซ้ายด้วยขอบคุณครับขอบคุณน้ำใจครับ
ขาดคนคุ้มภัย ไรพ่อ แม่คอยเติมตอง ไม่ต่ำถ้าไม่ได้ พระคุณ หนุนคำผมคงเสื่อมทรามสิ้นสูญ พระคุณแม่นี้ มีมากไม่หนอ ลูกจะไม่ขอ ลืมคุณ
ขอบพระคุณคุณวีรศักดิ์เหมโยธินนะครับคุณนาวิภาเหมโยธินห้างหุ้นส่วนจำกัดวีระวิภาทานสปอร์ตและครอบครัวเหมโยธินนะครับจะติดต่อทีมงานการแสดงอดิเทพฟ้ารุ่งในปีหน้านะครับปีหกสามแต่เสียดายเหลือเกินครับอดิเทพฟ้ารุ่งติดงานเสียแล้วนะครับแต่ว่าเราจะกลับมาพบกันอีกทีนะครับในปีหกสี่นะครับวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับเราจะกลับมาทำการแสดงที่วัดยางงามตบมือให้กับคณะท่านเจ้าภาพสักครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
เสียดายนะปีหน้าไม่ได้มาเดี๋ยวเจอปีหกสี่เลยฮะ
ตั้งแต่เกิดมาจำความได้ เสน่ห์ให้กลุ้มใจเหลือเกิน โบราณว่าไว้สิ้นพ่อเหมือนคอหัก สิ้นแม่เหมือนแพแตก
ถูกต้อง
เหลือแต่แม่คนเดียวกับน้องชาย
อ่า ใช่
มีแต่เหล้าเมาแต่ยาตั้งใจว่าจะไปหาน้องสักหน่อยถ้าเจอก็จะสั่งสอนทำงานได้กันมาหนึ่งร้อย
เราเป็นพี่เราบอกน้องได้
จะไปให้แม่ไปซื้อข้าวสารซื้อยากินไม่จะรอช้าเลย
ก็ดีเหมือนกัน ไปกันรีบไปกัน
รีบไปหาแม่กับน้องชายพ่อจะดีกว่า
ไปกันรีบไป
ลืมแท้ แม่แม่ทุกท่าน สรานในด้านร้อนรัง รื่นลม อุทมชุ่ม ช่ำรักดำ เชียร์ดัง คนดี ประจำให้ กำลังใจ ลังไหล ความเอื้ออารี ต่อเติมและเพิ่มดีกรี ไม่มี นี้ ไปไหน
ฝากไว้ด้วยครับช่วยกันเมตตา พระเอกหัวหน้าผู้นำทีมงานผู้น้องน้องบูมอดิเทพ พระเอกที่พูดน้อยที่สุดนะครับ
ส่งเสียง สำเนียงซื่อๆเป็นสื่อ สร้างสรรค์เรื่องใส กราบก้มเกี่ยวกลมชิดไกล สุขใจ เมื่อได้เจอเจอ สุขีผู้มีพระคุณ การุณเพื่อหนุน บำเลอใจจริง ไม่ทิ้งทอดเธอล้นเกลือ ไม่ยอม เปลี่ยนไป
ครับ ฝากไว้ด้วยครับช่วยกันอุ้มชูครับกับสองพระเอกกตัญญูครับ ลิเกแห่งเมืองสุพรรณบุรีฮะ ส่วนพรุ่งนี้ครับเราทำการแสดงกันที่วัดหน้าต่างนอกครับอำเภอบางไทรจังหวัดอยุธยาครับ
ว่าทาง มาดิเท สเต็ปถึงลิเกไทย มุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ตราบลม หายใจ ยังมีหยิบยื่นยืนยันสัญญา ศรัทธา การหน้า เวทีอยู่นั่งก็ยังปราณี
ขอบคุณมากครับ
ที่นี
น้องบูมด้านหน้าด้วยครับ
้ ปรบมือ ไม่ออก
ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือด้วยก็ขอบคุณน้ำใจนะครับ
ขอบคุณน้ำใจขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณน้ำใจที่ให้กับน้องโบมดิเทพนะฮะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ
แม่จำเนียนมีลูกชายด้วยกันสองคนครับ คนโตนั่นก็คือเจ้าเสน่ห์ ส่วน